สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้มาอยู่ในช่องหวยลาวกันนะคะ หวยลาวสูตรที่ พิเศษนะคะเนาะ เรามาดูผลกันสักนิดนึงนะคะหวยลาวนะคะออกผลอยู่ที่6นะคะ6 2 4 7 2นะคะเนาะ6 2 4 7 2นะคะ แอดขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่9นะคะไม่มาลอง0ไม่มา มา1ก็ไม่มานะคะแอดมีอยู่ที่แค่71นะคะ หวยออก72นะคะขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ นะคะ เฉียดไป1แต้มนะคะเนาะ เรามี71นะคะ ออกที่72เนาะขออภัยกับเพื่อนๆท่านนะคะ วันนี้เรามาชมหวยลาวสูตรที่1กันต่อพิเศษกันต่อเลยนะคะเนาะในงวดใหม่นี้กันเลยนะคะ ชุดแรกนะคะ31นะคะ36นะคะ37นะคะ32นะคะ และ16นะคะ17นะคะ12นะคะ ชุดต่อมานะคะ62นะคะ67นะคะและ72นะคะเนาะ แอดขอเพิ่มนะคะเป็นอยู่ที่73นะคะ28นะคะ25นะคะขออภัยนะคะ25นะคะ และ29นะคะเนาะ วันนี้เลขนะคะที่จะมีชุดวิ่งเด่นเนาะ ให้ขอคิดแป๊บนึงนะคะ จะติดอยู่ที่ จะมาโซน นะคะเดี๋ยว อ่ะแอดขอเพิ่มอีก1ตัวนะคะขอเพิ่มอยู่ที่41นะคะ43นะคะเนาะ ชุดนี้นะคะวิ่งเด่น นะคะ ขอเด่นอยู่ที่ เด่น4รอง5นะคะเนาะ ขอเด่นที่4รองที่5นะคะ ชุดเด่นแรกนะคะ ที่4นะคะรอง5อ่ะ ชุดแรกนะคะอยู่ที่25 41 43นะคะและ71 73นะคะ1 2 3 4 5ชุดที่เน้นมากที่สุดนะคะคัดเน้นๆเนาะ ที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ แอดขอเลือก2ชุดนะคะ ชุดแรกนะคะขอเลือกอยู่ที่71 25และ41นะคะ เนาะ แอดชอบนะคะ อ่ะ71และ25นะคะชุดนี้เนาะ มาดูชุดต่อมานะคะเนาะ กับหวยลาวสูตรที่1นะคะ อ่ะเราทำต่อกันไปเลยนะคะเนาะ มาดูชุดที่เราคำนวณกันไปเมื่อวันก่อนนะคะเนาะ ออกผลนะคะ472นะคะข้างล่าง24นะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดให้เด่นที่9รอง1ไม่มานะคะ0ไม่มาหลุดชุดวิ่งนะคะ ส่วนในชุดคู่นะคะ19 10 11อ่ะแอดไม่มีนะคะ แอดมีที่71ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ เฉียดไป1แต้มนะคะมาออก72เนาะ ขออภัยนะคะทำให้เพื่อนผิดหวังนะคะในชุดนี้เนาะ ไม่ว่ากันนะคะเนาะ มาดูเลขกันต่อนะคะ อ่ะนะคะ วิ่งเด่นวิ่งรองนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน มาดูในชุดกันก่อนนะคะ ชุดแรกนะคะโซนนี้มาสาย6กันเลยนะคะ69 60 61 62นะคะ โซนต่อมานะคะ79 70 71และ72นะคะโซน8นะคะ89 80 81และ82นะคะเนาะอ่ะขอเพิ่มนะคะ73นะคะ25นะคะ และ23นะคะ43นะคะและ อ่ะจะเป็นชุดนี้นะคะเนาะ โซนนี้ประมาณนี้นะคะ อ่ะขออภัยโทรศัพท์มัน นะคะมันเบี้ยวๆนะคะ มาชุดวิ่งเด่นนะคะ อยู่ที่6นะคะเด่น7รอง6นะคะวันนี้ เนาะเด่น7รอง6นะคะวันนี้ มา คัดเน้นๆนะคะ3ตัวพอ นะคะ3ชุด ชุดแรกนะคะ71นะคะ25นะคะ73นะคะ อ่ะ แอดเลือกใน3ชุดนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะถูกใจกันในชุดนี้เนาะ นะคะ เด่น6รอง7เนาะอ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆแอดขออีกชุดหนึ่งนะคือที่62นะคะเนาะเพราะว่า มันติดโซน6อยู่นิดนึงนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะอ่ะวันนี้แอดฝากคลิปลาวสูตรพิเศษและสูตร1กันกับเพื่อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกับลาวสูตรที่2และ3ต่อในช่วงหน้านะคะ ขอขอบคุณค่ะ